สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ธนาพยากรณ์ทางตักศิลาชาแนล ผมธนา ตักศิลา สัปดาห์นี้จะมาขอทำนายวันเกิด ของแต่ละท่านว่า ในเรื่องของความรักการงานและโชคลาภว่าแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง จะขอเริ่มทำนายผู้ที่เกิดวันจันทร์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรัก ราชินีถือเหรียญเอ้ยถือถ้วยขอโทษครับผม แปดถ้วย สี่ดาบ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรัก อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจหรือเรื่องที่หนักใจอยู่บ้างนะครับอย่างไรก็ขอให้อดทนเอาไว้และทุกสิ่งจะผ่านไปได้นะครับผม ต่อไปก็จะในเรื่องของการงาน ห้าดาบ ราชินีถือไม้เท้า เก้าไม้เท้า ส่วนในการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ จะมีในเรื่องของเอ่อปัญหาใน ที่ทำงานเช่นเพื่อนร่วมงานหรือ ปัญหาต่างๆที่ เกิดขึ้น อยากจะให้คุณ ตั้งสติแล้วก็ใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่ ไว้นะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีในส่วนผู้ที่ เพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ เลี่ยงๆการที่ปะทะด้วยคารมและอารมณ์กันนะครับต่อไปก็จะขอทำนายในเรื่องของโชคลาภว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์โชคลาภจะเป็นอย่างไรตา จะดูว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีโชคลาภทางไหนบ้างนะครับ สามเหรียญ และสิบดาบ สำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะว่าไปแล้วอืมจะไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่นะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรบ้างเลยนะฮะ ต่อไปก็จะขอทำนายผู้ที่เกิดวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารในเรื่องของความรักการงานและโชคลาภ ในความรักนะครับ ถามไม้เท้า สองเหรียญ และห้าไม้เท้า ในความรักของผู้ที่เกิดวันอังคาร คุณอาจจะมองหาหรือคิดถึงใครอยู่ แต่ณตอนนี้ อืม เขาก็ ยังคิดถึงแล้วก็เฝ้าหาคุณอยู่ แต่ผู้ที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่อย่างไรก็ ให้ใช้สติและไตร่ตรองกันให้มากๆนะครับผมยังไงก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่ใช้อารมณ์ เข้าหากันนะครับ ต่อไปก็จะในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันอังคารหนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ ไพ่ออกมาดีนะครับในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันอังคาร และราชินีถือถ้วย ในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันอังคารโดดเด่นนะครับผมจะทำการอะไรหรือ หน้าที่ของการงานตัวเองจะลุล่วงไปได้ดีนะครับผม ต่อไปก็จะดูโชคลาภว่าของผู้อังคารผู้เกิดวันอังคาร จะมีโชคลาภทางด้านไหนบ้างนะครับ The Moon The World โชคลาภก็เด่นเหมือนกันนะครับผู้ที่เกิดวันอังคาร The Lover โดยรวมแล้วผู้ที่เกิดวันอังคารโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารโดดเด่นนะครับ ถ้าคิดจะเสี่ยงดวงลอง ดูจากคนที่ใกล้ตัว แต่ว่า ดูจากอะไร อยู่ที่คุณพิจารณาเองว่าคุณจะเลือก อะไรที่มานำโชคคุณนะครับต่อไปก็จะเป็นของคนที่เกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของความรัก สี่เหรียญ เดินเพชรเดิน เดินเพชรครับ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และหกเหรียญ ในเรื่องของความรักผู้ที่เกิดวันพุธ อืม ต้องบอกว่าดีนะครับแล้วก็เป็นการที่ เอ่อเป็นความรักที่เอื้ออาทรกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการงาน ของผู้ที่เกิดวันพุธ สิบไม้เท้า เดชชาลอต และ เจ็ดถ้วย ส่วนในเรื่องของการงาน เดิมคุณเองมีภาระแล้วก็มี งานที่จะต้อง รับผิดชอบมาก อย่างเช่นอาจจะต้องเดินทางไป ติดต่องานหรือ กำลังที่จะเลือกที่จะไป ทำงานด้านอื่น สำหรับผู้ที่มีงานอยู่แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของภาระหน้าที่ของคุณยังไงเขาก็ขออดทน สำหรับผู้ที่กำลังจะไปหางาน ลองดูหลายๆที่ อย่าเจาะจงเฉพาะที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วทุกสิ่งก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีเองนะฮะส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ The Hierophant The Hermit The Moon ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธคุณจะ หาได้โดยการออ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ถามว่า โชคลาภจะดีไหม อันนี้ก็อยู่ที่ บุญวาสนาของคุณแล้วนะแต่ผมแนะนำว่าลอง ดูที่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ เคารพบูชา ต่อไปจะเป็นของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัส สองถ้วย ถ้าคุณยังไม่มีคู่หรือมองใครอยู่ คุณอาจจะได้พบนะครับ Emperor และสามถ้วย ผู้ที่ยังโสดขอบอกว่าคุณอาจจะได้พบ คนที่คุณถูกใจนะครับ แต่อาจจะเป็นผู้อายุมากกว่าคุณนะครับ แล้วผู้ที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคู่ที่คุณหมายปองไว้แล้ว สานสัมพันธ์ ไปได้ด้วยดีนะครับผมความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ด้วยดี ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวัน พฤหัส The World อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า ในส่วนการงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัส งานจะลุล่วงและสำเร็จไปได้ด้วยดีโดยความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วก็ความ ภาคเพียร อดทน นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมีโชคลาภทางใด สี่เหรียญ สองไม้เท้า อัศวินถือดาบ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสคุณลองมองดูยานพาหนะของคุณ ผมแนะนำได้เท่านี้นะครับ แต่โชคดีนะครับของผู้ที่วันเกิดวันพฤหัส ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ ความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ขึ้นมาด้วยหนึ่งถ้วยครับ แล้วทำไมต้องเกิด เป็นห้าถ้วยด้วยอืม และสองดาบ ในความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อย่างไรก็ขอแนะนำว่าถ้ามีปัญหาหรือมีเรื่องทุกข์ใจ ตั้งสติไตร่ตรอง คิดให้รอบคอบ นะครับอย่าหุนหันพลันแล่นตัดสินใจโดย การที่ใช้อารมณ์เป็น เกณฑ์นะครับ เพราะว่าณตอนนี้คุณเริ่มที่จะ เขาเรียกว่า ทุกข์ใจในเรื่องของความรักนะครับอย่างไรก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีในส่วนของเรื่องว่าการงานของที่เกิดผู้ที่เกิดวันศุกร์ ทำแล้ง สี่ไม้เท้า เด็กถือดาบ ส่วนในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันศุกร์ ถ้าคุณคิดจะย้ายงานหรือจะเปลี่ยนงาน มันมีโอกาสที่ดีแต่ คุณอาจจะต้องพบอุปสรรค ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนขอแนะนำว่าคุณเลือก ดูให้ดีก่อนที่จะออกจากงานเดิมนะครับเพราะถ้าเกิดคุณออกเลยทันทีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับคุณแน่ และอีกอย่างหนึ่งคืองานใหม่มันไปได้ด้วยดีแต่ว่าอุปสรรคและปัญหามันก็จะตามมาเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อัศวินถือถ้วย อืม อัศวินถือเหรียญ และ แปดไม้เท้า โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็เช่นกันเหมือนกับผู้ที่เกิดวันพฤหัส แนะนำให้ดูจากยานพาหนะของคุณ นะครับแต่ถ้ายานพาหนะของคุณเป็นจักรยาน คุณลองพิจารณาดูนะฮะว่าจะซื้อเลขอะไรดี ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ เด็กถือเหรียญ หนึ่งถ้วย ราชาถือดาบ ในความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ว่าไม่หนักหนามากนะครับอย่างไรก็ ให้คุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ Emperor การงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ เริ่มมาอาจจะไม่ค่อยสวยหรูนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างไรก็ขอให้ใช้ความอดทน และ ใช้ ความสามารถที่คุณมีสติปัญญาที่คุณมี และทุกสิ่งทุกอย่าง งานทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จากทางด้านไหนหรือมีได้จากทางใดนะครับ สามดาบ หกไม้เท้า และสองไม้เท้า โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ เดิมคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภสักเท่าไหร่แต่ จากนี้ไปมันจะค่อยๆมีโชคเข้ามาหาคุณนะครับ ลองพิจารณาดูและ สังเกต สิ่งรอบข้างอย่างเช่น เลขบ้าน หรือ เลขรถ ของผู้ที่ คุณรู้จักสนิทดีนะครับ ต่อไปก็จะขอทำนายผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ราชาถือไม้เท้า สองถ้วย Emperor ในความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะครับแต่ก็ เหมือน เช่นผู้อื่นคือ ถ้าเกิดปัญหาใด พยายามอย่าใช้ อารมณ์ ขอให้คุยกัน ปรึกษากันด้วยเหตุและผลที่ดีนะครับ แต่โดยรวมแล้วความรักของคุณไปได้ด้วยดี ส่วนการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สี่ถ้วย แปดดาบ การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ The Tower การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งคิดจะเปลี่ยนงานขอให้อดทนกับงานเดิมเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณเปลี่ยน อาจจะเกิดการที่ว่า มีอุปสรรคหนักขึ้นปัญหามากขึ้น ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้อยากให้คุณอดทนเอาไว้ก่อนช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะมาจากทางไหนหรือโชคลาภด้านใด Magician สองไม้เท้า และเด็กถือถ้วย ถือว่าโดดเด่นนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของโชคลาภ คุณ ลองดูลอง สังเกต จาก เด็กใกล้ๆตัวของคุณ โชคลาภจะมีจากทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็ครบแล้วนะครับกับวันเกิดโชคลาภความรักการงานอะไรพวกนี้ กับผู้ที่ เกิดแต่ละวันนะครับ สุดท้ายนี้ ทางสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาบริหารงานโดยอาจารย์ยา ได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสอนโดยอาจารย์ยา วิชาไพ่ทาโร่อ่านและพยากรณ์ไพ่สอนโดยอาจารย์หมวยตักศิลา และทางสถาบันยังมีศาสตร์วิชาการทำนายอื่นๆอีกมากถ้าหากคุณสนใจอย่างไรก็ขอ เชิญติดต่อได้หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม อาจารย์ยาเป็นจะเป็นผู้ให้คำตอบกับคุณนะครับ และทางสถาบันได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิตักศิลา ทางมูลนิธิเรามีเจตนาที่จะช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้หรือช่วยเหลือผู้คนอื่นๆโดยอย่างเช่น ทางมูลนิธิเราจะมีการแจกทานกันเป็นประจำนะครับ และได้เปิดแผนก การรักษาด้วยวิธีนวดเหยียบชาหรือนวดรักษา จะรักษาทางด้านอัมพฤกษ์อัมพาตหรือผู้ที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดตามเส้นเอ็นต่างๆ ถ้าคุณสนใจที่จะเข้ารักษา การรักษาจะคิดโดยการตามกำลังศรัทธาของคุณนะครับ เราจะไม่เรียกร้องใดๆ ถ้าหากสนใจที่จะเข้ารักษา โปรดโทรจองได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม อาจารย์ยาจะเป็นผู้รักษาให้กับคุณนะครับผม และสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีโชคมีลาภ หมดหนี้หมดสิน สวัสดีครับ